ไปด้านในเลยก็ได้
นี่เจ้าวินครับเจ้าวินแม่จังหวะปั้มบอลครับจังหวะปั้มบอลนี่ถ้าไม่เกร็งข้อเท้านี่ โอกาสที่จะเจ็บเองนี่สูงครับ ขอบคุณทุกทีมนะครับขอบคุณทุกทีมนะครับ โอ้เจ้าจงครับ หมดเวลาครับ
เย้ ได้กินข้าวแล้ว
น้ำดูหน่อยแก้วดึงขึ้นไป
โอ้โหกินข้าวกันแล้ว ได้เก็บบอล บอลกินข้าวกันแล้ว
เก็บอย่างจิ๋มทูไนท์ชิวนี่มีสี่แต้มนะครับ
อันนี้ อันนี้นำแดงเมียเนี่ยเลยนี่ เนี่ยไปขโมยเมียมาเนี่ยเลย ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเมียอีกเนี่ยเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาดามฟินแลนด์กับชแลมครับชแลมชแลมมายังครับชแลมครับชแลมชแลม ยกมือเลยครับชแลมชแลมมินิมาร์ท ที่เดินลงมานี่มาดามฟินแลนด์ไหมลูก ครับโอเคมองก่อนชแลมมายัง โอเค
ชำระค่าเสียหายด้วยนะ เซเว่นอยู่ข้างในนะพี่ เอาไปเลยเอาเลยพี่เอาไปใช้เลยโอเคอย่าไปขายพอครับรถคันนี้ราคาแพงเลยเนี่ย
ขายคงมีแค่เสื้อ
ขายไม่มีใครเสื้อพี่เอาไปใช้ได้เลย อยู่เนาะ สองพันห้าต้องกิติยา ขอบคุณมากครับพี่ สองเก้าเก้านี่ราคาเสื่อนี่ เฮ้ยมันจะตายแล้วนี่
เดี๋ยวเองก็แบบ เด็กเอง เร็ว เร็วการป้า
วางอยู่ไหนวะ
ร้านป้าแมว แต่หากินขนส่งน่ะ
ไม่หลอกก็เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บบอลได้
นั่นดิผมก็กลัวกันเลยครับ จะแปลกกันเมื่อวานครับ ตกแปลกๆอะที่เป็นมือตกอ่ะผมจะหัวเราะนะ
ไม่เชื่อมั้ย
แล้วเดี๋ยวดูไม่ตกอ่ะโอ้อยู่นี่เลยโอ้โห ผมได้พาเด็กหนีเข้าไปอยู่ในห้องเก็บของอ่ะ เด็กก็ดูผู้หญิงเขาเนี่ยโอ้ไปไปไปมึงเข้าห้องน้ำห้องก่อนว่ะ เละเลย เอ้า พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็นี่ สิบเอ็ดปีจะสิบหกปีเลย
สนามนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ วัน
ได้ละได้ละได้ละ
ว่างนะครับ
กดดันกรรมการ
เดี๋ยวกรอบมันใหญ่นะ
เอาละครับเป็นฟรีคิกระยะนี้ครับ ฝากเชียร์ด้วย ฝากเชียร์ด้วยซ้ายโอ้โหคานครับโอ้โหเต็มเต็มมาจังหวะนี้ เออ บอกว่าสุดๆแล้วจังหวะนี้ครับ เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตู ของบ้านบอลบอย บ้านเอาวิเตะจังหวะนี้ตะกุยดีนิดนึงครับ ได้ไหมแม่ ได้อยู่ครับจังหวะนี้ มาได้ไหม เข้าแล้ว โอ้โหผมก็มือลุ้นลุ้นว่าแกจะยิงไม่ยิงแล้วจังหวะนี้ฟาว เข้าด้านหลังครับตอนนี้ กลายเป็นบอล ของบ้านบอลบอยครับ บ้านบอลบอย บ้านบอลบอยยกยาวๆมาแล้วไทยไปเว้ยไปเข้ามือผู้รักษาประตูของฝากเชียร์ด้วย ฝากเชียร์ด้วย ฝากเชียร์ด้วยมายังไง เข้าซ้ายแล้วตัดเอาโดนดักได้โดนดักได้แล้วยังไงครับบ้านบอลบอยเข้าขวาไหลมาโล่งๆแล้วแล้วโอ้โห หักเข้าไปแม่อย่างดีครับผู้รักษาประตูบังไว้ได้ กลายเป็น กรรมการชี้ไปที่เตะมุมครับนะกรรมการชี้ไปที่มุมธง กลายเป็นเตะมุมของบ้านบอลบอย กรรมการให้เป็นเตะมุมที่ของบ้านบอลบอยนะครับสนามหนึ่งนะครับ ส่วนสนามสองนะครับมาดามฟินแลนด์ครับในชุดสีกรมครับกับแชลมครับในชุดออกขาวดำ ออนไลน์กันสดๆเหมือนเดิมทั้งสองช่องทางนะครับเดี๋ยวได้กันกระจายทั้งสองช่องทาง แล้วจังหวะนี้มายังไงมายังไงแล้วไปต่อไปต่อไปต่อแหวกลบลบแม่ ไปเสียบอลกลางทางครับเอาแล้วครับบ้านบอลบอย บ้านบอลบอยไหลโอ้โห แรงไปครับจังหวะนี้ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูครับ ยกยาวๆมา เจ็บได้ ทำไม ยังได้ยังได้อยู่แล้วจังหวะนี้หัก ยิงโอ้โห เอ่อไม่ตรงกรอบครับ กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของบ้านบอลบอย มาได้ <laughs> มาได้ระวังก็ระวัง ฝากเชียร์ด้วย ไหลออกไปทางกลับขวา มองข้างหน้าไหลสั้นๆครับโอ้โหถือว่าวันนี้ที่บรรยากาศถือว่าดีเลยนะครับแดดโอ้โห ต้องบอกว่าสกัดออกแบบเส้นยาแดงผ่าแปดนะสวัสดีครับ เออ กรรมการให้เป็นเตะมุมของ ฝากเชียร์ด้วยครับ กรรมการให้เป็นเตะมุม คู่ต่อไปทั้งสองสนามเตรียมความพร้อมไปเลยนะครับคู่ต่อไปทั้งสองสนามครับเตรียมความพร้อมไว้ได้เลย ครับ คู่ต่อไปนะครับสำหรับสนามสองนะครับหนุ่มบ้านดอนพบกับ โอ้โทษทีครับ สนามสองนะครับโอเคครับถูกต้อง หนุ่มบ้านดอน พบกับทูไนเอ็กเงินหาร .com ทูไนเอ็กเงินหาร .com ครับพบกับหนุ่มบ้านดอนครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ สำหรับสนามสองนะครับ ส่วนสนามหนึ่งครับ สนามหนึ่งครับจะเป็นสแวักแก๊กพบกับบิ๊กเอ็มแปดแปดเอ็กมาดามจี้ สนามหนึ่งคู่ต่อไปจะเป็นสแวักแก๊ก พบกับบิ๊กเอ็มแปดแปดเอ็กมาดามจี้ครับ ทั้งสองสนามเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ระวังครับระวังระวังแล้วจังหวะนี้ฟาว กลายเป็นบอลของฝากเชียร์ด้วย ฝากเชียร์ด้วย เสียบอลให้กับบ้านบอลบอยแบบนี้โดนลงโทษไหมแม่ไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้ครับ อย่างดีครับเอาตัวรอดมาได้ ฝากเชียร์ด้วยมาใหม่ ฝากเชียร์ด้วย
เข้า พ่อ สนามสองแชล่มนำแล้ว
เท่าไหร่นะโอมใครนำนะ
แสดงนำหนึ่งศูนย์
โอ้สนามสองมีสกอร์แล้วครับตอนนี้ครับเป็นแชลมครับ ออกนำมาดามฟินแลนด์ไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โค้งอย่างสวย
โค้งอย่างสวยเลยใช่ไหมครับโอ้โหนี่ฮะ มีดูภาพช้าให้ดูข้างบนเข้ามาฮะตอนนี้ ส่วนสนามหนึ่งครับยังสู้กันอยู่ครับฝากเชียร์ด้วยกับ บ้านบอลบอย ยิง แหม ผมบอกว่า คู่นี้นี่น่าจะหนีบวยนะครับเนาะ ฝากเชียร์ด้วยกับบ้านบอลบอย ลักษณะ ใช่ครับ บ้านบอลบอย บ้านบอลบอยฝากเชียร์ด้วยยกมาครับแม่ นี่ฮะ โอ้ต้องบอกว่าขอบคุณเลยนะฮะเออ ทุกทุกท่านและทุกทุกทีมนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้ครับกับการแข่งขันฟุตบอลญาติสันเทียแอนเสือพันธุ์ครับครับ ทุ่มออกมาครับ ยกยาวยาวมา เก็บได้เอาละครับบ้านบอลบอยบ้านบอลบอยเข้าขวาเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหไม่ได้แล้วจังหวะนี้ครับเอาแล้วมาไปเอาแล้วบ้านบอลบอย เป็นเข้าทางผู้เล่นของฝากเชียร์ด้วย ฝากเชียร์ด้วยฝากเชียร์ด้วยยังไงไป ต่อเสียบอลแล้วจังหวะนี้ครับ เออ จี้เข้าหาจี้เข้าหาท้าดวลเข้าขวาแล้วไม่ได้ยิงครับ ยังเป็นบอลของบ้านบอลบอยยิงไกลไม่ได้ครับ เปิดยาวๆมาครับเก็บได้ครับฝากเชียร์ด้วยครับสามสอง สามสองครับแม่ตัวบนไม่ลงมาช่วยแล้วตอนนี้แล้วมีโอ้โห ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูนี่ ออกมาเซฟไปเลยครับจังหวะนี้ แล้วมีเหนียวมีรางอะไรแบบนี้แม่เจ้าตัวเล็ก <laughs> เอาตัวรอด <laughs> เออ โอ้สงกรานต์นี่จ๋าเลยครับ เออ เป็นเตะมุมของบ้านบอลบอยครับ บ้านบอลบอยวืดแม่พอวืดอย่างนี้โดนโต้กลับมาแบบนี้ ได้ไหมอย่างได้ไหมเอาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหสามสองสามสามแล้วไหลมาได้เปิดเข้าไปด้านในไม่มีใครจังหวะนี้ครับแม่ ก็บอกว่าใจร้อนไปหน่อยแล้วครับ ใช่ไหม ยิงไงโอ้โห บอลตั้งแต่หน้าประตูครับ เปิดขึ้นมาเอาปล่อยสวยครับลูกนี้ครับแม่ถือว่าหลอกได้ดีแล้วเอาแล้วสิครับ เข้าซ้ายแล้ว ไหลออกมา ยิง เรียบอ้าวติดน้ำติดน้ำแล้วโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเกือบไม่ได้ครับแม่ เอาแล้วสิครับแม่กลายเป็นฝากเชียร์ด้วยครับยิงขึ้นนำบ้านบอลบอยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหมันไปติดอยู่ตรงนั้นครับแม่ยังดียังซ้ำทันครับ โอ้ เอาเลยครับจังหวะนี้ครับ ไหลมาใหม่ครับบ้านบอลบอย บ้านบอลบอย บ้านบอลบอย มาได้ หักมาครับ แล้วกรรมการฝ่ายลูกมีหมดเวลาการแข่งขันครับกลายเป็นฝากเชียร์ด้วยครับเอาชนะบ้านบอลบอยไปครับในนัดนี้ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่